คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ 6 เจดีย์สามเศียร 57 เพชฌฆาตรัดคอ เอาละฉันจะขอเล่าเรื่องแปลกประหลาดเหลือเชื่อให้ฟัง ส่วนสาเหตุที่ฉันว่าเรื่องนี้แปลกประหลาดเหลือเชื่อนั้น คงต้องขอให้ท่านอ่านบันทึกนี้ต่ออีกสักหน่อย เมื่อมานึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นดูอีกที ก็พบว่ายังมีเรื่องราวหลงเหลืออีกมากมาย แต่ช่วงที่ความทรงจำฉันเลือนลางมากที่สุด เห็นจะเป็นตอนที่ได้รับความช่วยเหลือขึ้นมาจากบ่อน้ำจนกลับมายังโรงแรมซางิโนยุ พอรู้ว่าคินดาอิจิโคสุเกะมาช่วย ฉันก็กอดกับชุนสกุแน่นจนหมดสติไปด้วยความโล่งใจ ความทรงจำต่อจากนั้นว่างเปล่า ไม่รู้แน่ชัดว่าตัวเองขึ้นจากบ่อน้ำหรือถูกพาไปโรงแรมได้ยังไงหนำซ้ำเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ฉันหมดสติ เป็นประสบการณ์แปลกประหลาดเหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าสถานที่นั้นคือที่ไหน รู้แต่เพียงว่าเป็นกลางแจ้ง เพราะเบื้องบนมีดาวส่องแสงระยิบระยับ โดยรอบไม่ถึงขั้นมืดสนิท ท่ามกลางความมืดสลัว ราวกับมีผ้าไหมบางคลุมอยู่นั้น ฉันมองเห็นหลังคาลาดเอียงสีดำของเจดีย์สามเศียรตัดทะแยงกับท้องฟ้าอย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าฉันนอนอยู่บนผืนดินโดยไม่มีอะไรรองรับ แต่กลับไม่รู้สึกหนาวแม้แต่น้อย อาจเป็นเพราะมีผ้าห่มหรืออะไรสักอย่างห่อตัวอยู่ หรือเป็นเพราะสภาพจิตใจไม่ปกติในตอนนั้นก็ไม่รู้ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะทั้งสองอย่าง นอกจากนั้นฉันยังจำได้ว่าได้ยินเสียงกระดิ่งแว่วมาจากเจดีย์สามเศียรแสดงว่าตอนนั้นมีลมพัด แต่ฉันกลับไม่รู้สึกเย็นที่แก้ม นี่ก็คงเป็นเพราะสภาพจิตใจที่ผิดปกติแน่นอน บริเวณใกล้กับที่ฉันนอน มีเตาเผาทรงกลมขนาดเล็ก ฉันจำได้ว่าไม่เคยหันไปมองทางนั้น แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้ว่ามีของแปลกอยู่ตรงนั้นหนำซ้ำยังรู้อีกว่าช่องรูปโค้งอันเป็นทางเข้าเตาเผาหน้าขนลุกนั้น หันมาทางฉันพอดี ตั้งแต่ครู่ก่อนฉันหวาดกลัวว่าจะมีอะไรแปลกๆ เช่น ผีร้ายคลานออกมาจากช่องสีดำสนิทนั้น ฉันหวาดกลัวจนเหงื่อซึมฝ่ามือ แต่สมองกลับไม่คิดจะหนีไป หรือร้องเรียกให้คนช่วย และแล้วก็มีเงาดำคลานออกมาจากช่องนั้นจริงๆ หนำซ้ำยังมีอีกเงาดำหนึ่งคลานตามออกมาด้วย เงาทั้งสองค่อยๆคลืบคลานเงียบกริบตรงมาขนาบซ้ายขวา แล้วชะโงกมามองหน้าฉัน ฉันหวาดกลัวจนขนลุก ราวกับมีมือเย็นเยือกบีบเค้นหัวใจ เพราะเงาทั้งสองนั้นคือฟุรุซากะชิโร่กับซาตาเคะยูคารินั่นเอง นี่มันเรื่องอะไรกัน ร่างทั้งสองอาบด้วยดินสีน้ำตาล ทั้งใบหน้า แขนขา และเสื้อผ้าที่สวมใส่ ใบหน้าเปื้อนดินสีน้ำตาลจนดูเหมือนสวมหน้ากาก แม้กระทั่งขนตาแต่ละเส้นก็มีดินสีน้ำตาลแดงติดอยู่ มีเพียงในตาใต้หน้ากากดินสีน้ำตาลเท่านั้น ที่แวววับผิดธรรมดา ทั้งสองละสายตาจากใบหน้าฉัน เงยหน้าสบตากันแล้วขยับริมฝีปากแสยะยิ้ม ฉันไม่เคยเห็นรอยยิ้มน่าขนลุกขนพอง และน่าสะพรึงกลัวแบบนี้มาก่อนในชีวิต และคงไม่มีวันได้เห็นอีก ฉันรู้สึกว่ามีเหงื่อเย็นเฉียบไหลอาบร่าง ฟุรุซากะชิโร่กับซาตาเคยุคาริมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่เอง ทั้งสองจะฆ่าฉันที่นี่เพราะรอบข้างไม่มีใครอยู่ ฉันบอกตัวเองว่าต้องส่งเสียงร้องเรียกให้คนช่วย ต้องขยับแขนขาดิ้นรนต่อสู้ แม้ว่าจะไม่มีทางรอดก็ตาม แต่ร่างของฉันกลับแข็งทื่อราวกับถูกผีอำ ขยับเขยื้อนไม่ได้สักนิด ทั้งที่ลมหายใจของฉันรุนแรงดังพายุ หัวใจเต้นแรงปานจะหลุดออกมา เหงื่อไหลชุ่มราวน้ำตก อย่าว่าแต่จะขยับแขนขาเลย แม้กระทั่งเสียงร้องของฉันก็ไม่ผ่านพ้นลำคอออกมา ฟุรุซากะชิโร่กับซาตาเคยุคาริ ผู้สวมหน้ากากดินสีน้ำตาล จ้องมองฉันราวกับสะใจเมื่อได้เห็นฉันทุรนทุรายด้วยความหวาดกลัว ในไม่ช้าทั้งสองก็ส่งสัญญาณทางสายตาให้แก่กัน ยูคาริหยิบของบางอย่างออกมา สิ่งนั้นคือเชือกบางเหนียวเหนียวเส้นหนึ่ง ยูคาริใช้มือเปื้อนดินสีน้ำตาลราวกับสวมถุงมือ ตวัดเชือกพันรอบคอฉันแล้วพูดว่า ชิโร่จับปลายเชือกอีกข้างหนึ่งไว้นะ ยูคาริใช้มือซ้ายดึงปลายเชือกข้างหนึ่ง แล้วส่งปลายเชือกอีกด้านหนึ่งให้ฟุรุซากะชิโร่ ฉันจำได้แม่นว่ามือของยูคาริที่สัมผัสถูกท้ายทอยและลำคอของฉันนั้นเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็ง มัวชักช้าอยู่ทำไมล่ะ บอกให้จับก็จับสิ ชิโร่มัวแต่ลังเลจึงถูกยูคาริดุ เสียงของยูคาริเลือดเย็นประหนึ่งเหมือนเสียงเพชฌฆาตรัดคอ ฉันดิ้นรนเพื่อให้รอดพ้นจากเงื้อมือของเพชฌฆาตทั้งสอง ไม่ใช่สิ เรียกว่าได้แต่พยายามดิ้นรนถึงจะถูก เพราะร่างทางล่างยังคงแข็งทื่อเหมือนโดนผีอำ เสียงลมหายใจยังดังรุนแรงดังพายุ แต่เสียงของฉันกลับไม่สามารถเปล่งผ่านลำคอได้เหมือนเดิม ในที่สุดชิโร่ก็จับปลายเชือกอีกข้างด้วยมืออันสั่นเทา มือของเขาเปื้อนดินไปทั่วราวกับใส่ถุงมือเช่นกัน เป็นอะไรไปชิโร่ตัวสั่นเหรอขี้ขลาดจริงๆอ๋อหรือว่ายังเสียดายแม่นี่อยู่โง่จริงๆต่อให้แกหลงรักมันขนาดไหนนางนี่ก็ไม่มีทางเป็นของแกหรอกอย่างน้อยฉันก็ไม่ยอมแน่ๆเอาละพร้อมหรือยังฉันจะนับ1 2 3นะพอนับถึง3แกต้องดึงปลายเชือกข้างนั้นให้สุดแรงฉันจะดึงปลายเชือกด้านนี้ด้วยเข้าใจนะชิโร่ รู้แล้วยูคาริไม่ต้องพูดซ้ำซากหรอกนะ <laughs> ทำท่าอวดเก่งไปเขาเท่านั้นแหละมือสั่นเชียวเอาละจะเริ่มนับแล้วนะ1 2แย่แล้วยูคาริมีคนมาเยอะแยะเลย ชิโร่ตกใจรีบลุกขึ้นฉันได้ยินเสียงคนมากมายเอะอะดังเข้ามาไกลบ้าจริงบัดซบชะมัดแม่คนโชคดีมีเทวดาคุ้มครองแท้ๆ ยูคาริจุปากเสียดายโอกาสพลางปลดเชือกจากคอของฉันแล้วม้วนยัดใส่กระเป๋าเสื้อสัมผัสหยาบกระด้างที่คอทำให้ฉันรู้ว่านั่นเป็นเชือกซานาดะ เอาละชิโร่มัวชักช้าอยู่ทำไมเสียดายนางนี่มากนักหรือไง หนวกหูนะเป็นแค่ผู้หญิงพูดมากไปได้หึงหรือไง อย่ามัวแต่พูดมากรีบมาสิถ้ามีใครมาเจอเราตายแน่ ยูคาริดึงมือชิโร่ลากตัวหายเข้าไปในช่องมืดๆนั้นฉันหมดสติลงในวินาทีนั้นเองฉันรู้สึกว่ามีแสงตะเกียงอยู่ไกลโพ้นได้ยินเสียงผู้คนเอะอะดังแว่วมาจากที่ไกลๆหนึ่งในบรรดาเสียงเอะอะมีเสียงคุ้นหูแทรกอยู่ด้วย โอ้โหเหงื่อท่วมตัวเลยน่าสงสารสงสัยคงฝันร้าย ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงของคินดาอิจิโคสุเกะนั่นเอง 58 จุดหมายปลายทางของชิโร่กับยูคาริ กว่าฉันจะกลับฟื้นคืนสติได้เวลาก็ผ่านไปถึง2 วันในสภาพสลึมสลือเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้นฉันได้ยินน้ำเสียงใจดีที่คุ้นหู น่าสงสารจริงพายผอมจนขนาดนี้เสียงสั่นเครือของคุณป้าชินาโกะผู้ใจดี ฉันยังคงฝันอยู่หรือนี่ คุณคินดาอิจิโคสุเกะขอบคุณมากถ้าคุณไม่ทันฉุกคิดเด็กคนนี้คงอดตายไปพร้อมกับเจ้าหนุ่มนั่นที่ก้นบ่อน้ำแล้ว <laughs> เรื่องผ่านไปแล้วผมเลยหัวเราะออก เสียงหัวเราะกังวานลึกดูเหมือนจะเป็นเสียงของนาทัตสึฮิโกะถ้าอย่างนั้นนี่คงไม่ใช่ความฝันสินะคินดาอิจิโคสุเกะคงจะโทรเลขไปบอกคุณปาชินาโกะกับนาทัตสึฮิโกะเลยมารับแล้วคุณลุงอุเอซึงิล่ะ ฉันอยากจะพูดบางแต่ความอ่อนล้าที่เกาะกลุ่มทั่วร่างทำให้พูดไม่ได้ไม่มีกำลังแม้แต่จะเปิดเปลือกตาขึ้นฉันได้แต่นอนฟังเสียงพูดคุยของคนทั้งสามประหนึ่งตกอยู่ในความฝัน ไม่หรอกครับ เป็นเพราะคุณหนูดวงแข็งต่างหาก ฉันฟังเรื่องที่คินดะอิจิโคสุเกะเล่าด้วยความรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน เรื่องที่ได้ยินพอจะสรุปได้ว่าอย่างนี้ คินดะอิจิโคสุเกะค้นหาทุกซอกทุกมุมในเจดีย์สามเศียรแล้ว แต่ก็ไม่พบบ่อน้ำ เพราะมีเสื่อเก่าๆปูทับอยู่บนฝาบ่อ จึงไม่แปลกที่แม้แต่นักสืบฝีมือระดับคินดะอิจิโคสุเกะก็ยังค้นไม่พบ แต่เนื่องจากห้องโถงใหญ่เป็นห้องบูชาไม้แกะสลักรูปศีรษะสามศีรษะ ทำให้คินดะอิจิพุ่งความสนใจมายังห้องนี้มากที่สุด เขาจึงค้นบริเวณนั้นหลายต่อหลายรอบ ในที่สุดก็พบว่าพื้นข้างๆเสื่อมีรอยเปื้อนอยู่หนึ่งจุด รอยนี้เล็กจนมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น เขาคิดว่าน่าจะเป็นรอยเลือด จึงคิดจะเปิดเสื่อออกดู เลยได้พบฝาปิดบ่อน้ำ ขณะกำลังฟัง ฉันคิดด้วยสมองรางเลือนราวกับอยู่ในความฝันว่า ฆาตกรที่ฆ่าโอนิคาชิระโชชิจิ กับผู้สมรู้ร่วมคิด คงนำศพมาถึงจุดนั้น ขณะพวกเขาจะเปิดเสื่อเพื่อเปิดฝาบ่อ คงวางศพลงบนพื้นชั่วขณะ ถ้าเลือดหยดนั้นทำให้คินดาอิจิโคสุเกะเปิดเสื่อดู ก็เรียกได้ว่าฉันดวงแข็ง เพราะคงไม่มีใครคิดว่ามีบ่อน้ำซ่อนอยู่ในที่แบบนั้น แต่กระนั้นก็ตามทำไมคินดาอิจิโคสุเกะถึงมายังหมู่บ้านทาโซกาเระแห่งนี้ได้ นาทัสึฮิโกะถามเรื่องนี้ คินดาอิจิตอบว่า นั่นเป็นความลับในการสืบคดี ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ เขาพยายามบ่ายเบี่ยง แต่ฉันรู้ดี โอ้ เรื่องนี้ชุนซากุคาดการไว้ถูกต้องเช่นกัน คินดาอิจิต้องติดตามคนร้ายมาจนถึงที่นี่แน่นอน ไม่งั้นต่อให้คินดาอิจิจะสืบเก่งขนาดไหน ก็คงไม่รู้หรอกว่าเจดีย์สามเศียรอยู่ที่นี่ ถ้างั้นก็แปลว่าคนร้ายต้องมาที่นี่ด้วยนะสิ แต่สภาพสรึมสลือของฉันตอนนั้น กลับทำให้ฉันไม่ตระหนักถึงความน่ากลัวของเหตุการณ์สักเท่าไหร่ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเล่นไล่จับ ได้แต่นอนสลึมสลือ ฟังเรื่องคนทั้งสามคุยกันตรงแถวหัวนอนต่อไป ว่าแต่คุณชินาโกะครับ คินดาอิจิเอ่ยถามขึ้นหลังจากเงียบไปพักหนึ่ง อาจารย์อุเอซึงิไม่ได้มาด้วยกันหรือครับ ค่ะ เซยะต้องไปบรรยายหลายแห่งแถวคันไซกับคิวชูตามคำเชิญของสำนักพิมพ์นิตยสารแห่งหนึ่ง เขาออกเดินทางตั้งแต่สัปดาห์ก่อน เลยมาไม่ได้ แต่ว่าเขาขออนุญาตผู้จัดขอปลีกตัวตามมาสมทบพวกเราที่นี่แล้ว ว่าแต่คุณคินดาอิจิคะ คุณป้าชินาโกะลดเสียงลงเพื่อไม่ให้เสียงดังออกไปถึงข้างนอก คนที่สารวัตรโทโดโรกิสอบสวนอยู่ในห้องทางโน้นนะคะ ได้ยินว่าเขาอยู่กับโอโทเนะ เขาเป็นใครกันครับ ทัตสึฮิโกะบอกว่าเคยพบเขาที่สำนักงานทนายความของคุณคุโรกาวะ คนนั้นน่ะหรือครับ <laughs> คินดาอิจิโคสุเกะหัวเราะร่าเริง เขาเป็นคนน่าสนใจมากคนหนึ่ง ใช้ชื่อว่าโฮริอิเคโซ เป็นนักสืบเหมือนผมนี่แหละครับ เขาเคยติดต่อกับคุณคุโรกาวะ และเป็นนักสืบให้ที่นั่น แต่นี่เป็นเพียงหน้าฉากเท่านั้น หลังฉากเขาเป็นพ่อค้าตลาดมืด ใช้ชื่อปลอมมากมาย มีที่ซ่อนตัวหลายแห่ง <laughs> จริงหรือคะ คุณป้าชินาโกะตกอกตกใจ ทำไมโอโทเนะถึงอยู่กับคนแบบนี้ได้ ยังไม่หมดนะครับ คุณชินาโกะ ยังมีเรื่องซับซ้อนกว่านั้นอีก ถ้าถอดหน้ากากพ่อค้าตลาดมืดออก เขาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครคาดถึง คาดไม่ถึงยังไงคะ คุณชินาโกะกับคุณทัตสึฮิโกะอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ชายคนนี้แหละคือคนที่ผู้เฒ่าเกนโซหมายตาไว้ เขาคือทาคาโตชุนซากุ คนที่ผู้เฒ่าหมายมั่นปั้นมือจะให้แต่งงานกับคุณโอโทเนะและรับมรดกหมื่นล้านไงล่ะครับ ว่าไงนะ เสียงร้องด้วยความตกใจหลุดจากปากของคุณป้าชินาโกะและนาทัตสึฮิโกะเกือบจะพร้อมกัน ขณะนั้นเองมีเสียงอุทานเบาๆดังมาจากทางเดินหน้าห้องเช่นกัน ใครนะ เสียงคินดาอิจิโคสุเกะร้องถาม จากนั้นมีเสียงเปิดประตูบานเลื่อน อ้าว อาจารย์อุเอซึงิเพิ่งมาถึงหรือครับ คุณลุงอุเอซึงิมาถึงแล้ว ท่านอุตส่าห์ปลีกตัวจากการเดินทางไปบรรยาย เพื่อมาดูฉันด้วยความเป็นห่วง ฉันต้องลุกขึ้น ต้องลุกขึ้นขอโทษคุณลุง ฉันตั้งใจจะทำอย่างนั้น แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงเลย ฉันได้แต่รู้สึกขอโทษอยู่ในใจ จำต้องนอนฟังคำสนทนาของพวกเขาต่อไป พี่ครับ พี่ หลังจากทักทายกันแล้ว ฉันได้ยินเสียงนาทัตสึฮิโกะพูดอย่างตื่นเต้นว่า เรากำลังฟังคุณคินดาอิจิเล่าเรื่องเหลือเชื่ออยู่นะครับ เรื่องเหลือเชื่ออะไรเหรอ เสียงคุณลุงสงบนิ่งผิดคาด ทั้งที่คุณลุงคงได้ยินเรื่องจากปากคินดาอิจิโคสุเกะตั้งแต่ตอนอยู่ตรงทางเดินข้างนอกแล้ว เดี๋ยวก่อน ที่ผมเป็นห่วงคืออาการของโอโทเนะเป็นยังไงบ้าง หลานดูพ่ายผอมไปมากเลย ฉันดีใจที่คุณลุงเป็นห่วงสวัสดิภาพของฉัน แต่ขณะรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น ฉันก็เศร้าใจที่คุณลุงไม่สนใจซักถามเกี่ยวกับเรื่องของชุนซากุเลย คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง อีกไม่นานโอโทเนะคงฟื้น หรือครับ ระหว่างทางผมได้ยินเสียงร่ำลือกันว่าโอโทเนะอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง พี่ครับ ก็เรื่องนี้แหละที่เรากำลังคุยกัน เสียงน้าทัตสึฮิโกะพูดด้วยความตื่นเต้น เรื่องเหลือเชื่อก็คือ คุณคินดาอิจิเล่าว่าชายคนนั้นคือทาคาโตชุนสกุ คู่หมั้นของโอโทเนะนั่นเอง ไม่ใช่ใครอื่นไกล หลังจากคุณลุงนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ เป็นไปไม่ได้หรอก คุณลุงพูดเสียงเข้มเหมือนทาคาโตชุนสกุถูกฆ่าตายในโรงแรมโคคุไซไปแล้วนี่ อาจารย์ครับ ความจริงคนนั้นเป็นตัวปลอม เขาชื่อโกโร เป็นลูกพี่ลูกน้องของชุนสกุ ตอนพวกเขายังเป็นเด็ก พ่อของโกโรซึ่งก็คืออาของชุนสกุ วางแผนชั่วให้ทั้งสองสับเปลี่ยนชื่อกัน เขาเป็นคนบอกเองหรือ ไม่ใช่ครับ นี่เป็นเรื่องที่ผมสืบทราบมา แต่น่าเสียดายว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานและพยานยืนยันได้แน่ชัดว่าเขาคือชุนสกุตัวจริง ผมเองก็ยังปวดหัวกับเรื่องนี้อยู่ คุณคินดาอิจิ เรื่องที่ไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์แน่ชัด จะเอามาพูดง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของโอโทเนะ ฉันรู้สึกราวกับเห็นภาพใบหน้าขมขื่นของคุณลุง ไม่แปลกที่คุณลุงจะสงสัยเรื่องนี้ แต่ฉันเศร้าใจเหลือเกิน แต่อาจารย์อุเอซึงิครับ เรายังพอมีหวังอยู่บ้าง เพราะในเจดีย์สามเศียรน่าจะมีของสำคัญซุกซ่อนอยู่ ของที่จะยืนยันได้ว่าชายผู้นั้นเป็นชุนสกุตัวจริง ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งจูงใจให้เขากับคุณโอโทเนะมาที่นี่ ความเงียบเข้าครอบคลุมห้องอยู่พักใหญ่ ในที่สุดฉันก็ได้ยินเสียงคุณป้าชินาโกะพูดขึ้นว่า อ้าว น้องเซยะ กล่องใส่บุหรี่ที่เธอเอาไปด้วยตอนออกเดินทางจากโตเกียวหายไปไหนเสียล่ะ อ๋อ ผมทำหล่นหายนะครับ คุณลุงอุเอซึงิปิดกล่องบุหรี่เสียงดังกริก คุณคินดาอิจิ แล้วของสำคัญที่ว่าน่ะ เรื่องนั้นผมยังไม่รู้ครับ โฮริอิเคโซยังไม่ยอมปริปากพูด อ้าว สารวัตรมีอะไรหรือครับ สวัสดีครับ อาจารย์อุเอซึงิมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เสียงสารวัตรโทโดโรกิกล่าวทักทาย เรายังไม่รู้เหมือนกันครับ ร่างกายของเขายังอ่อนแอ จึงยังซักไซ้มากนักไม่ได้ แต่ยังไงเราก็ได้ตัวโฮริอิเคโซมาแล้ว ค่อยๆถามเอาก็ได้ ว่าแต่พบตัวฟุรุซากะชิโร่กับซาตาเคะยูคาริหรือยังครับ เรื่องนี้ยังน่าสงสัยอยู่ตอนศพของโอนิคาชิระโชชิจิถูกโยนลงบ่อเมื่อ5 วันก่อนสองคนนั้นต้องยังอยู่ที่นี่แน่นอนเราได้ตรวจสอบยานพาหนะทุกชนิดในบริเวณนี้อย่างละเอียดแล้วแต่ไม่มีร่องรอยว่ามีคนลักษณะเหมือนทั้งคู่โดยสารไปเลยแสดงว่าพวกเขายังหลบซ่อนตัวอยู่แถวนี้แน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าไปซ่อนอยู่ที่ไหนอีกอย่างพระที่ชื่อโฮเนนนั้นก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยเหมือนกัน โอ้ชิโร่กับยูคาริสองคนนั้นนะหรือฉันตะโกนก้องอยู่ในใจแล้วจมลงสู่นิทราลึกล้ำอีกครั้ง 59 เชือกซานาดะ ฉันได้สติเต็มที่กลางดึกคืนนั้นเองคืนนั้นเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นในโรงแรมจนทำให้ฉันตื่นเหตุการณ์ดังกล่าวกลับกลายเป็นกำลังใจให้หญิงผู้บอบบางและหวั่นไหวง่ายเช่นฉันฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเมื่อฉันตื่นขึ้นกลางดึกพอรู้สึกถึงความผิดปกติรอบตัวซึ่งพบว่าในห้องเปิดไฟสว่างไสวมีเสียงดังเอะอะมาจากนอกประตูเป็นเสียงฝีเท้าคนเดินไปมาวุ่นวายเกิดอะไรขึ้นหรือนี่ฉันเปิดเปลือกตาแล้วยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยเห็นคุณป้าชินาโกะคุณลุงอุเอซึงิและนาทัตสึฮิโกะยืนคุยกันอยู่ตรงทางเดินแน่นอนทั้งสามคนอยู่ในชุดนอนคุณป้าใส่เสื้อคลุมทับชุดนอนอีกชั้น นาทัตสึฮิโกะกระซิบถามคุณลุงและคุณป้าว่า คุณพี่ครับโอโทเนะจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นอะไรหรอกเพราะรู้สึกว่าผู้ชายที่ชื่อฟุโรซากะชิโร่ไม่ได้มาห้องนี้ทัตสึฮิโกะผู้ชายคนนั้นรอบเข้ามาจริงหรือ คุณป้าตอบด้วยเสียงสั่นระลิก คงจะเป็นอย่างนั้นครับประตูไม้ด้านหลังกับประตูกันฝนเปิดออกอย่างละหนึ่งบานแถมมีรอยเท้าย่ำเข้ามาในห้องอีกด้วย คนที่พวกเราเห็นแวบหนึ่งละมั้ง มีเสียงดังโครมคามขึ้นตอนกลับมาจากห้องน้ำตอนนั้นฉันน่าจะร้องถามว่าเป็นใคร เสียงคุณลุงอุเอซึงิพูด อย่าทำอะไรบุมบามเลยน้องเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง เสียงคุณป้าดุ แล้วยังไงทัตสึฮิโกะเห็นบอกว่าเขาถูกรัดคอใช่ไหม ฉันรีบลุกขึ้นนั่งบนที่นอนแต่ทั้งสามคนยังไม่ทันเห็น ใช่ครับพี่ชินาโกะตอนนั้นถึงจะมืดแต่เขาก็รู้สึกตัวและต่อสู้ขัดขืนได้ทันแถมมีคนมาช่วยเร็วด้วยคนร้ายเลยหนีไปโดยไม่ได้ลงมือจนสำเร็จแต่เขาก็ถูกรัดคอเสียแน่นหนำซ้ำไม่ได้กินข้าวมา10 กว่าวันร่างกายจึงอ่อนแออยู่ครับ ทั้งสามคนรู้สึกได้ว่าฉันโซเซลุกขึ้นยืนอยู่บนที่นอนจึงหันมามอง อ้าวโอโทเนะฟื้นแล้วหรือ คุณลุงคุณป้าขอโทษค่ะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ โอโทเนะหนูยังไปไม่ได้นะหนูต้องนอนอยู่ที่นี่แหละ ไม่ค่ะคุณลุงขอให้หนูไปเถอะหนูต้องไปพยาบาลเขา โอโทเนะ โอโทเนะเจ้าผู้ชายนั่นเป็นอะไรกับแก ในตาคุณลุงน่ากลัวราวกับคนเสียสติไม่เหมือนคุณลุงอูเอซึงิคนเดิมแต่ฉันมัวกลัวอยู่ไม่ได้ฉันจ้องหน้าคุณลุงตรงๆแล้วตอบว่า ใช่ค่ะเขาเป็นสามีของหนูอะไรนะคุณลุงคะหนูขอโทษค่ะโอโทเนะลองพูดอีกครั้งสิแกไปมีอะไรกับเขาโดยไม่บอกกล่าวใครเลยหรือ ปกติคุณลุงเป็นคนใจกว้างและมีอารมณ์ขันแต่ใบหน้าแสดงอารมณ์โกรธจนแทบคลุ้มคลั่งตอนนี้ทำให้ฉันกลัวจนบอกไม่ถูกแต่ถึงยังไงฉันก็ต้องไปให้ได้ คุณลุงคะขอโทษค่ะขอให้หนูไปเถอะนะคะหนูต้องไปพยาบาลสามี โอโทเนะแกนะแก นาทัตสึฮิโกะมัวตะลึงมองคุณลุงกับฉันแต่เมื่อคุณลุงโอเอซึงิมีท่าทางโกรธจัดราวจะเข้ามากระชากตัวฉันน้าจึงรีบเข้ามารวบตัวคุณลุงไว้จากด้านหลัง ขอเถอะครับคุณพี่เป็นอะไรไปเดี๋ยวคนในโรงแรมก็ได้ยินกันหมดหรอกครับโอโทเนะหนูก็เหมือนกันตัวเองยังอ่อนแออยู่แบบนี้จะไปทำไม หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้าคะ ช่วยขอโทษคุณลุงแทนหนูด้วยนะคะ พอฉันทำท่าจะเดินผ่านคนทั้งสามไปก็ได้ยินเสียงสั่นเครือของคุณป้าร้องบอกว่า โอโทเนะ ถ้าหนูจะไปจริงๆแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ไปด้วยประเดี๋ยวจะเป็นหวัดไป คุณป้าชินาโกะใส่เสื้อคลุมเย็บด้วยผ้านวมของโรงแรมให้ฉัน ขอโทษนะคะคุณป้าช่วยดูแลคุณลุงด้วยนะคะ ฉันพยายามรวบรวมกำลังก้าวขาอ่อนแรงให้เดินอย่างมั่นคง ระหว่างเดินไปตามโถงทางเดินมีเสียงไล่หลังตามมาว่า โอโทเนะหนูจะไปหาเจ้าหมอนั่นให้ได้หรือจะไปจริงๆหรือ เสียงของคุณลุงอุเอซึงิฟังดูเศร้าสร้อยหมดหวังฉันรู้ได้ทันทีว่าห้องไหนเป็นห้องของเขาเพราะภายในห้องเปิดไฟสว่างนอกห้องมีคนของโรงแรม 4-5 คนยืนคุยกันอยู่พอเปิดประตูบานเลื่อนเข้าไปก็เห็นเขานอนหงายอยู่บนที่นอนโดยมีคินดาอิจิโคสุเกะสารวัตรโทโดโรกิและชายท่าทางเหมือนหมอในท้องถิ่นนั่งล้อมรอบหัวนอนเจ้าของโรงแรมก็อยู่ด้วยฉันได้ทราบภายหลังว่าตอนนั้นเขาเพิ่งหายใจได้หลังจากต้องใช้เครื่องช่วยปั๊มหัวใจอยู่นาน อ้าว คุณโอโทเนะ ชุนสกุผงกศีรษะขึ้นดูเมื่อได้ยินเสียงของคินดาอิจิโคสุเกะ เขาดูมีเรี่ยวแรงสีหน้าสดใสกว่าที่คิด ฉันดีใจจนน้ำตาไหล คุณคะ เมื่อฉันโผล่เข้าไปกอดเขา โอโทเนะ เขากอดตอบแล้วจูบฉันอย่างร้อนแรง โดยไม่เกรงใจสายตาคนอื่น หลังจากนั้นฉันซุกใบหน้ากับอกของเขา พลางร้องไห้สะอึกสะอื้น โอโทเนะ ไม่ต้องร้องไห้แล้ว ฉันปลอดภัยอย่างที่เธอเห็นอยู่นี่ไง เธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ คิดว่าอีกสัก 2-3 วันก็คงหายดี เธอมาอยู่ที่นี่ดีไหม เราจะได้ดูแลกันและกัน ฉันจะไม่ยอมให้เธออยู่ห่างจากฉันอีกแม้แต่วินาทีเดียว ฉันก็เหมือนกัน จะไม่ขออยู่ห่างจากคุณอีกแล้ว ฉันเหลือบตาขึ้นมองรอบคอของเขา เห็นรอยถลอกสีม่วงอันเกิดจากเชือกบาด ตายจริง เขาทำรุนแรงขนาดนี้เชียวหรือ ใช่ เกือบได้ไปพบยมบาลเสียแล้ว ถ้าร่างกายฉันปกติแล้วก็ ฉันคงจับคนร้ายได้ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอก แต่นี่ร่างกายอ่อนแอเหลือเกิน ที่สุภาษิตบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องน่ะ ถูกต้องทีเดียวนะ <laughs> เอาล่ะ โอโทเนะ ลงจากตักฉันก่อน เห็นไหมว่าทุกคนกำลังมองเราอยู่ ค่ะ ฉันเพิ่งรู้สึกถึงใบหน้าร้อนเผาพอลงจากตักเขา สายตาของฉันก็พบกับเชือกที่สารวัตรโทโดโรกิกำลังดึงเล่น อุ๊ย ฉันเบิ่งตากว้างด้วยความแปลกใจ นั่นเป็นเชือกซานาดะนี่นา สารวัตรโทโดโรกิชะโงกหน้ามาถามว่า คุณโอโทเนะ คุณเคยเห็นเชือกนี้ที่ไหนหรือเปล่า นั่นจะเป็นเพียงความฝันหรือเปล่าหนอ เป็นภาพลวงตาหรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนก็ตาม ความรู้สึกตอนเชือกพันรอบคอ ก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นเชือกซานาดะแน่นอน เมื่อฉันเล่าเรื่องนั้นจบ สารวัตรโทโดโรกิกับคินดาอิจิโคสุเกะก็มีอาการตื่นเต้น พวกเขาหันไปถามเจ้าของโรงแรมว่า แถวเจดีย์มีเตาเผาบ้างไหม เตาเผาถ่านหรือเปล่าครับ พระโฮเนนเผาถ่านใช้เองบ่อยๆครับ แต่คินดาอิจิโคสุเกะพูดด้วยสีหน้าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่า ตอนนั้นพวกเราช่วยคุณโอโทเนะออกมาก่อน แล้วค่อยช่วยคุณชุนสกุทีหลัง ระหว่างนั้นเราพาคุณโอโทเนะมานอนพักในห้องโถงใหญ่ ผมนึกไม่ออกว่าเราได้พาคุณโอโทเนะไปข้างนอกที่พอจะมีเตาเผาถ่านตอนไหน แต่จากนั้นคินดาอิจิโคสุเกะทำท่าเหมือนนึกขึ้นได้อย่างกระทันหัน จริงสิ ตอนเราพาสองคนนี้ออกจากเจดีย์ปรากฏว่าเปหามที่ทำขึ้นเพื่อแบกคุณโอโทเนะเกิดอาการไม่ค่อยดีช่วงหนึ่ง เราเลยวางเปหามคุณโอโทเนะลงกับพื้นดิน จริงสินะ รู้สึกว่าแถวนั้นมีเตาเผาด้วยใช่ไหม คินดาอิจิโคสุเกะเกาหัวรังนกกระจอกดังแกรกๆด้วยความตื่นเต้น เราใช้เวลาซ่อมเปหามประมาณ 5 นาที แต่ตลอดเวลานั้นก็มีคนอยู่มากมาย แถมคุณโอโทเนะก็ยังหมดสติอยู่ คุณโอโทเนะ คุณเคยอยู่ใกล้เตาเผาถ่านบ้างไหมครับ เปล่าค่ะ ไม่เคยเลยสักครั้ง ตอนนั้นฉันจึงไม่รู้ว่านั่นคือเตาเผาถ่าน แปลกจริง คนเราไม่น่าจะฝันถึงของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ คุณโอโทเนะ คุณบอกว่ารู้สึกเหมือนเชือกที่รัดคอเป็นเชือกซานาดะใช่ไหมครับ ฉันลองยื่นมือไปสัมผัสเชือกในมือสารวัตร ใช่แน่ค่ะ ความรู้สึกเหมือนแบบนี้ค่ะ คุณยังบอกอีกว่าทั้งชิโร่และยูคาริต่างก็เปื้อนดินไปทั้งตัวใช่ไหม คินดาอิจิโคสุเกะและสารวัตรโทโดโรกิจ้องมองใบหน้าฉันสลับกับเชือกซานาดะ หลังจากนั้นก็ได้แต่มองตากันโดยไม่พูดไม่จา ฉันขนลุกซู่ด้วยความหวาดผวาจึงขยับไปชิดชุนสกุ